สวัสดีครับอยู่กับเกษตรคืนถิ่นป้อมสุวรรณบ้านสวนครับพี่น้องอ่าคลิปนี้สิมาบอกปัญหา อ่า ตัวหนึ่งนะครับที่เล่นงานองุ่นเฮานะครับในช่วงเขาสุกเนี่ยครับ ก็คือแมลงวันทองครับพี่น้องช่วงนี้ แมลงวันทองก็ค่อนข้างที่จะสิระบาดคือกันครับ อ่าสาเหตุหนึ่งก็คือว่าผลไม้เขาสุกหลายนะครับเป็นเป็นที่ต้องการของแมลงวันทองอยู่แล้วนะครับแต่เฮาสิจัดการจังใด เพราะว่าในเมื่อองุ่นเฮาบ่ได้ฉีดยานะครับ เฮ็ดจังใดเฮาสิจัดการแมลงวันทองได้นะครับ ก็เฮ็ดให้องุ่นเฮานี่ เขามาเจาะจังเสียครับพี่น้อง นี่ นี่ครับ แมลงวันทองเนี่ยนะครับ เจาะเน่า เน่าแล้วปะนี้สิเฮ็ดให้ผลผลิตเฮาลดลงนะครับ ก็ ผมก็ มีวิธีการจัดการของผมอยู่ตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ มาครับ อ่าครับพี่น้อง นี่แหละครับ คือสารล่อแมลงวันทองนะครับ นี่อันนี้เป็นใส่เป็นใส่ฟองน้ำเขาครับเขาก็สิซื้อ อ่าสารล่อเขามาสิเป็นน้ำนะขวดน้อยๆนะครับเขาเอาใส่นี่จุ่มแต่ว่าหัวนี่เขาต้องซื้อมานะครับแมลงวันทองเขาสิหม่นเขาในหูนี่ครับถือกินแล้วเขาสิหม่นเขาในหูเบิ่งอยู่ในขวดครับพี่น้อง นี่ครับไตอยู่กับมีครับนี่บ่ทันตายครับ เขาออกบ่ได้เด็ดขาดครับนี่คือการดักแมลงวันทองเขาต้องดักรอบๆสวนเขาเด้อครับพี่น้องอย่าไปดักใน อ่าของผมในโดมองุ่นเนี่ยห้ามเข้าไปดักในหันเด้อครับ เขาต้องไว้บริเวณรอบๆนอกก่อนครับรอบสวนเขา อันนี้คือขวดหนึ่งครับอันนี้อันนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นสารล่อแมลงวันทองนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งสิพาไปเบิ้งนะครับสิเป็น แบบสเปรย์ครับพี่น้องเอาเดี๋ยวผมพายางไปเบิ้งเด้อครับ อ่านี่คือโดมองุ่นผมนะครับ ในนั่นนะครับแมลงวันทองเขาไปเจาะนะครับ วันนี้เขาสิมาห้อยถึงบักม่วงเบิ้งครับพี่น้องบักม่วงก็เต็มอยู่ นะครับนี่ละแมลงวันทองเขาก็สิเจาะเพราะฉะนั้นเขาต้องห้อยห่างๆกับ อ่าโดมองุ่นเขานี่ครับอันนั้นก็จะเป็นบักซีดาผมนะครับ ผมก็สิมาห้อยไว้ประมาณนี้ครับเบิ้งครับอันนี้เป็นแบบสเปรย์ครับพี่น้อง เต็มเลยครับนี่ มีแต่แมลงวันทองนะครับ อันนี้เป็นแบบสเปรย์ เขาซื้อมาเขาก็บ่ต้องซื้อหัวนี่เขาอยู่แล้วส่วนตัวนี้ท่วงผมเอาหินท่วงหรือว่าพี่น้องสิกรอกน้ำท่วงก็ได้นะครับท่วงจังน้อยบ่ให้เวลาลมพัดเขานะครับ เบิ้ง ให้พี่น้องเบิ้งไกลๆครับแมลงวันทองทั้งนั้นเลยครับ กลิ่นมันหอมนะครับสเปรย์ตัวนี้แล้วแมลงวันทองมาจับนี่ก็ติดเลยครับ นี่นะครับการจัดการเรื่องของแมลงวันทอง บริเวณนี้ผมก็ห้อยไว้ห่างกันประมาณจาก ห้าเมตรสิบเมตรก็ว่ากันไปนะครับรอบๆสวนผมครับ การจัดการตัวนี้ก็เฮ็ดให้เฮา ลดแมลงวันทองลงได้นะครับ อันนี้เป็นวิธีหนึ่งนะครับ พี่น้องเอาไปใส่เด้อครับเด้อกับสวนผลไม้พี่น้อง เพราะว่าหลายๆคนก็มองหาแต่ยาฉีดมันก็บ่ไหวนะครับ ยาฉีดมันก็บ่ปลอดภัยจังองุ่นเฮานะครับ ผมห่อบ่ได้ ผมก็ต้องใส่วิธีนี้นะครับ ผมบ่ฉีดยาไอ้หยังเฮาก็ต้องให้มันปลอดภัยเนาะ เกี่ยวกับผู้บริโภคมันต้องสำคัญนะครับ เฮาพอสั่นเฮาขายขายบ่ได้ เฮาก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้บริโภคเฮาก็กินน้ำนะครับ พี่น้อง ก็คลิปนี้ให้พี่น้องเบิ่งประมาณนี้ครับ เกี่ยวกับการจัดการแมลงวันทอง เอาไปปรับใส่เด้อครับ พี่น้องเด้อ ในสวนของพี่น้องครับ ผลหมากรากไม้แต่ว่าเน้นย้ำนะครับห้ามไปห้อยไว้กับต้นไม้ที่ว่าเขามีผลไม้ ให้ไปห้อยรอบๆนะครับ เพื่อที่ล่อแมลงวันทองเขาออกไปอ่านี่ครับ ในโดมองุ่นผมครับ ผมก็สิล้อมไว้ประมาณนี้ครับ อ่ะคลิปนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่งประมาณนี้ครับ ก็สิมีสระน้ำน้อยแน่ผมก็ห้อยไว้ข้างๆที่สระนี้แหละครับ ไว้ใกล้โดมองุ่นครับ ขอบคุณครับ